สวัสดีเพื่อนๆดันทุรังเที่ยวครับ ก็มีพี่ๆนะครับจากเพจ พวกเดินป่า trekking นะฮะปีนเขานะครับ ก็หาสมาชิกครับ เพื่อที่จะไปปีนยอด Kerinci นะครับ ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่สูงที่สุดของประเทศอินโดนีเซียนะฮะ ก็ไม่มีข้อมูลครับทำได้แต่เปิดรูปดูทาง IG Google นะครับ ซึ่งกระทู้รีวิวเนี่ยมีน้อยมากนะฮะ ก็มาต่อเครื่องกันที่นี่เลยนะครับ สนามบินกัวลาลัมเปอร์นะครับ เพื่อไปยังเมืองปาดังครับ ที่เป็นเมืองเอกของทางภาคตะวันตกของเกาะสุมาตรานะครับ ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งเดี๋ยวพอไปถึงเนี่ยก็ต้องต่อรถกันอีกนะครับ เป็นการเดินทางที่ ยาวนานเหน็ดเหนื่อยมากๆนะฮะยังไม่ทันจะถึงที่หมายเลยนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินเมืองปาดังแล้ว ปาดังปะวะ
ใช่ใช่อยู่ปาดัง
ปาดังครับของประเทศอินโดนีเซีย
จำชื่อสนามบินไม่ได้สนามบินชื่อยาวมาก
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะไรวะ
ทำไมสนามบินชื่อยาว
คุณจะรู้ไหมล่ะ
อังกาซาปูระอะไรนี่ป่ะอินโดนีเซีย airport นะครับ ก็คือจุดหมายปลายทางของเรานี่ก็คือเราจะไปพิชิตยอดภูเขาไฟ Kerinci นะครับ ก็สมาชิกนะครับของทริปนี้เนี่ยก็มีทั้งหมด 10 ชีวิตด้วยกันนะครับในการไปพิชิตยอดภูเขาไฟแห่งนี้นะ ก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นหน้า high season นะครับ แต่ว่าก็มีฝนตกตลอดเวลาเลยนะครับ มืดฟ้ามัวดินตลอดทางเลยนะ แล้วก็ระหว่างทางที่จะไปเมือง Kerinci เนี่ยก็ต้องบอกว่าถนนหนทางก็ไม่ค่อยจะราบเรียบสักเท่าไหร่นะ
นี่แล้วก็อยู่ บริเวณทางขึ้นไป ยอดเขา Kerinci นะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงครึ่ง พักกินข้าว แต่สภาพอากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ ก็มีฝนตลอดทาง ก็หวังว่าพรุ่งนี้คงจะไม่มีฝนแล้วก็ฟ้าเปิดนะฮะ เพราะว่าจากที่ดูรีวิวมาก็ยอด ค่อนข้างสวย หิวแล้ว
พี่กิ๊กพี่กิ๊กนั่งก่อนถ่ายรูปถ่ายรูปโอเคค่ะ กินข้าวเถอะ พี่เอาเถอะพี่พี่กินเถอะ มันเยอะ
อยู่อุ่นๆไม่อยู่ ออกมาอยู่ข้างนอกกันทำไมอ่ะ <laughs> ลมก็แรง ข้างในไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ข้างในไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับเลยต้องมาข้างนอกมาตากลม กัน
ข้างในเล่นไม่ได้
มาถึงที่พักกันก็ตอนที่ท้องฟ้ามืดลงแล้วนะครับ ก็ เอาของเก็บเข้าที่พักอาบน้ำอาบท่าออกมากินข้าวแล้วก็เตรียมตัวสำหรับ ในการจะเดิน trekking พรุ่งนี้นะครับ ก็มีการวางแผนนัดแนะเรื่องเวลากันนิดนึงนะ ก็ไม่รู้ว่าฝนจะหยุดให้ไหมนะครับ
ไปหาเหล้ามาให้ข้า กลางเลย เอาคุกในตัวเลยไม่ได้เหรอ นิดว่าอาจมันอาจจะไม่พอ เนี่ยของนิดประมาณตัวเท่า
ดันทุรังเที่ยวนะครับ
ดันทุรังเที่ยว
ใช่ใช่ชื่อรายการเลย มาพี่มา
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่โฮมสเตย์นะครับ
เราก็ลงจากเขามาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะ
ยังไม่ได้ขึ้น
ยัง
วันนี้วันที่2นะฮะสภาพอากาศเป็นใจมาก
ดูลอง pan ดูบรรยากาศหนะครับ
น่านชุ่มชื้นภูเขาอยู่ไหน เดี๋ยววันนี้เราจะ trekking ขึ้น Kerinci กัน Kerinci เนี่ยมีความสูงเท่าไหร่นะ
3,805 เมตรครับ เป็นภูเขาไฟที่สูงที่สุดของอินโดนีเซีย
สูงที่สุดของอินโดนีเซีย แต่พอดีวันนี้เนี่ยสภาพอากาศไม่เป็นใจฝนตกหนัก หนักมากแล้วมีวี่แววว่าจะตกทั้งวันด้วยนะครับ
ตามชื่อรายการ
ดันทุรังเที่ยวนะครับ ก็ลำบากยังไงเดี๋ยวยังไงก็ต้องไปแล้วนะ เอาละครับก็ถึงเวลาที่จะต้องเดินทางขึ้นยอด Kerinci กันจริง ๆ แล้วนะ สรุปก็คือฝนเนี่ยมันไม่หยุดให้นะครับ ก็ต้องลุยกันไปนี่แหละ บริเวณรอบๆนะครับ ก็เต็มไปด้วย ไร่ชานะ ไม่รู้กี่ร้อยไร่ พันไร่เลยนะ เต็มไปหมดเลยอยู่รอบภูเขาไฟนะครับ ก็ปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นภูเขาไฟตั้งตระหง่านนะ แต่นี่เนี่ยเต็มไปด้วย หมอกสีขาวนะ เป็นหมอกฝนนะ ด้านหน้าเนี่ยก็มีอนุสาวรีย์เสือนะครับ ตั้งอยู่นะ ไม่รู้ว่ามันหมายความว่ายังไงนะครับ ก็ดูน่าเกรงขามดีนะครับ ก็มาถึงตรงตีนยอดนะครับ ตรงจุดเริ่มเดินก็มา ตั้งวงกันไม่ได้กินเหล้าแต่อย่างใดนะ ก็มาขอพร เทวดาฟ้าดินที่นี่นะ ให้เดินทางขึ้นไปปลอดภัยนะครับสำหรับทริปนี้เนี่ยก็ อาจจะเป็นนักท่องเที่ยวไทยกลุ่มแรก ๆ เลยนะครับ ที่มีโอกาสที่จะได้มาพิชิตยอดภูเขาไฟ Kerinci แห่งนี้นะครับ ตอนนี้ความสูงเท่าไหร่ตู
ความสูง 2,100 กว่าเมตรครับ 107 เมตร
2,000 กว่าเมตรแล้ว
จากระดับน้ำทะเลก็ เดินมาประมาณ
เหมือน
3 กิโลแล้วแหละ
ก็ตากฝนมาเรื่อยนะ แต่ว่าระดับตรงนี้เหมือนเราอยู่สูงกว่าฝน หรือเปล่า
เหมือนอยู่ในฝนอะ ต้องอีกนิดนึงอะถึงจะอยู่กับฝนสูงกว่าฝน
นะ
กำลังเละได้ที่เลย
กำลังเลยได้ที่
ดูทางสิ โอ
เรียกว่า
้
ตูดเติร์ดเปียกหมดแล้ว
คีนัมบลูเลยน้องๆไปเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปพักทานข้าวกันที่ shelter 1
แต่ตอนหนึ่งน่าจะประมาณ2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงครึ่ง
โอ้2 ชั่วโมงนี่เดินอีกเท่าไหร่ครับ กี่เมตรประมาณ ได้ไหม
ไม่รู้กี่กิโลแต่ว่าเพราะว่ามันชันเรื่อยๆละมันต้องใช้เวลาละ
อย่างนี้นี่เอง ไอเอ็กนี่ทำเซียนนะ
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วเก่งมากอะพวกนี้โอ้โห
ขึ้นไปแล้ว
นันยาง
สุดยอด
จกมือครับจกมือ ก็เดินมาถึงจุดกลางเต็นท์นะครับ ตรง summit ที่2 shelter 2นะครับประมาณความสูงที่ 3,000 เมตรนะครับ ก็เห็นบอกว่าจากตรงนี้เนี่ยเดินอีก 3 ชั่วโมงก็จะถึงยอด ที่ 3,800 เมตร ของภูเขาไฟเคเรนชินะฮะ สภาพอากาศไม่เป็นใจเลยนะ เดินเปียกกันมาตลอดเลยนะครับ ดูสิ ขณะที่กางเต็นท์เมื่อก่อนมีหลังคาก็โดนลมพัดปลิวไปแล้วนะ
ตอนนี้ก็ถึงจุด shelter ที่2นะครับผม
อยู่ในความสูง 3,000 เมตร ก็อยู่กันในเต็นท์นะครับ ข้างนอกหนาวมากๆ เมื่อกี้เช็คอากาศก็ประมาณ 12 องศา
ใช่ครับประกอบกับลมแล้วก็ความชื้นนะฮะ
นะฮะ
ก็ถึงเลขตัวเดียวได้
ครับ ตอนนี้ก็นอนกันเต็นท์ละ 5 คนนะ มีทั้งหมด 3 เต็นท์
เราจะแบบฟันปลากัน
ก็ต้องผิงไฟกันเลยทีเดียวนะ
กอดตีนเพื่อนเอา
ก็ ยังไงเนี่ย แล้วยังไงกันต่อเนี่ย พวกเราเนี่ย ก็นอนกัน 5 คนก็ไม่รู้จะนอนกันยังไงอ่ะ เต็นท์อยู่แค่เนี้ย
ก็ตามนั้นฮะ
ตามนั้น
ดันทุรังกันต่อไป
ดันทุรังนะนี่มีเพื่อนดันทุรังแล้ว
นี่อะไรนะชื่ออะไรนะ
ดันทุรังเที่ยว
ดันทุรังเที่ยว
ดันทุรังเที่ยวเนี่ย
เดี๋ยวต้องมีดันทุรัง
สมชื่อเพจเลย
ชื่อ
ไปเยี่ยวด้วย
สมชื่อเลย
ดันทุรังเนี่ย
อันนั้นไปเยอะ
ดันทุรังไป
ไม่เคยเที่ยวอย่างสบาย
เยี่ยว
ไม่เคยสบายเขาเลย ผิงตีน <laughs> ผิงตีน
จริงๆถ้าผิงตีนปุ๊บมันจะอุ่นทั้งตัวจริงๆ
อากาศหนาวๆยังไงเอ็ก
แบบนี้นะฮะ
มึงลองหกใส่
ได้ชาร้อนๆนะฮะ
เอาแอดเลย
เอามากินนะ
เอามาอาบเนี่ยหนาวเหลือเกิน
ตะคริวกินเลย
เป็นชาร้อนของอินโดนะครับ ก็หวานๆนะครับชาดำเย็นแต่ก็อร่อยดี
หวานสัส
หวานมาก
ใส่น้ำตาลที่เป็นกระสอบแบบ
ใส่น้ำตาลทีแม่ง
ก็ดีละกินหวานๆนะ เพราะว่า หนาวเป็นตะคริว
ตะคริวจะได้ไม่กินขา
ด้วยความหวังของพวกเราทั้ง10นะครับ ก็หวังว่า วันพรุ่งนี้เช้าเนี่ยฝนจะหยุดตกให้และทำให้พวกเราเนี่ย สามารถปีนขึ้นยอดเคเดนชีได้นะครับ แต่ว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นครับ เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ย สักประมาณตี 3ได้นะครับ เต็นท์ผู้ชายเนี่ยพังนะครับ เนื่องจากว่า ลมแรงมากนะครับ ทรัพย์สินที่เราเตรียมไปทั้งหมดเนี่ย ก็เปียกแล้วก็จมโคลนนะครับ ไม่เหลือเลยนะครับ ก็ ทั้ง5คนที่นอนอัดกันเนี่ยก็ต้องไปนอนอีกเต็นท์หนึ่งนะครับ เต็นท์สีเขียวข้างๆเนี่ย ที่เป็นเต็นท์ของลูกหาบนะครับของไกด์ ก็อัดรวมกันอยู่ประมาณ10กว่าชีวิตนะครับ อยู่กันได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็เลยตัดสินใจว่าเราคงจะ ไม่สามารถที่จะขึ้นไปพิชิตยอดได้นะครับ เพราะว่ามันอันตรายเกินไปนะครับ ก็ ต้องรีบลงฮะ ลงเลยแหละ นะครับ ก็ยังไม่ได้กินข้าวนะครับ ก็ลงมากินกันข้างล่างแล้วกันเนาะ ขอให้ ลงโดยปลอดภัยทุกคนดีกว่านะครับ ราชีวิต ของพวกเราเอาไว้ดีกว่า ก็เป็นอันว่าเดินทางกันลงมาได้ปลอดภัยกันทั้ง10คนนะครับ ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าหลังจากที่พวกเราลงมาถึงข้างล่างแล้วนะครับ ท้องฟ้าที่มืดครึ้มฝนตกตลอดเวลาเนี่ย ก็สว่างขึ้นนะ ฝนหยุดตกซะงั้น ไม่แน่นะครับ ถ้าเกิดว่าก่อนที่เราจะมาเนี่ย เราเลื่อนการเดินทางสักวันหนึ่งนะ ก็อาจจะขึ้นถึงยอดก็ได้นะครับ
นี่บางแก้วไปมาแล้วนะถึงจะเป็น
กี่บาทครับพี่ ใครสั่งเบียร์ขวดหนึ่ง กี่บาทจ้ะพี่กิ๊ก
ก็ถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถพิชิตยอดภูเขาไฟ Kerinci ได้นะครับ ไกด์ที่ดูแลเราเนี่ยก็ กลัวว่าพวกเราเนี่ยจะผิดหวังนะ ก็เลยพามาเที่ยวน้ำตก ที่เมือง Kerinci แห่งนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นน้ำตกที่อลังการแล้วก็สวยงามมากๆนะ น้ำแรงมากเลย นะครับ ก็เอาเป็นว่า เอานะ ก็ถือซะว่าได้มาเที่ยวน้ำตกแล้วกันนะ มาเที่ยวไกลไปหน่อยนะ ก็อย่างไรก็ดีนะครับ ไม่มีการเดินทางครั้งไหนที่สูญเปล่านะฮะ ถึงแม้ว่าครั้งนี้เนี่ยพวกเราจะไม่สามารถ ขึ้นไปพิชิตยอดภูเขาไฟที่สูงที่สุดของประเทศอินโดนีเซียได้นะ ก็ อย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้มาเหยียบประเทศอินโดนีเซียครั้งแรกนะครับสำหรับผม แล้วก็ได้รู้จักกับพี่ๆอีกทั้ง 8-9 ท่านนะ ที่เป็นนักเดินทางตัวยงเหมือนกัน ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ในการเดินทาง ผมคิดว่าผมเนี่ยเดินทางเก่งแล้วนะครับ มาเจอพี่ๆกลุ่มนี้เนี่ย เราเนี่ยดูตัวเล็กไปเลยนะครับ ดูอ่อนกว่าคนอื่นเขาเลยนะ ก็ทานข้าวกันมื้อสุดท้ายนะฮะ สิ่งที่ทำให้เกิดทริปนี้ได้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่นิดนะครับ คนเก่งของเราผู้กินน้อยนะ พี่วะนะครับ เจ้าของรีสอร์ทเสียงเพราะคนนี้นะฮะ พี่หนึ่งครับ ขวัญใจ เจ้าถิ่นนะฮะ <laughs> เกือบไม่ได้กลับแล้วนะครับ คนนี้ และเพื่อนของพี่หนึ่งครับ พี่ปอน คนนี้นะครับ เดินเก่งเหมือนกัน สาวน้อยนะครับ เอสโซ เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้นี่ เดินไวนะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ชุก น้องชุกของเรานะฮะ ผู้จัดทริปนี้ รวมถึงสายแข็งท่านนี้นะฮะ พี่นินครับ พี่กิ๊กครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับการเดินทางครั้งนี้ และที่ขาดไม่ได้นะ ลูกหาบส่วนตัวของผมเองนะครับ ไปกับผมทุกที่เลยนะครับ ลูกตาเชนนะ
Goodbye and see you again to here and to Kerinci. I wait you all.
Thank you.